ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายถึงนะครับ Case Study หรือว่ากรณีศึกษานะครับ ซึ่งเกิดขึ้นกับคู่เงินของ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับในวัน ศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ เขาจะเห็นได้ว่านะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับ ผมเริ่มทำการวาง sell นะครับสาเหตุที่ทำการวาง sell เนื่องจากนะครับรูปแบบของแท่งเทียนตรงนี้นะครับ คล้ายๆตัว T นะครับ ตามตำราท่านกล่าวว่ารูปแบบลักษณะเช่นนี้นะครับ เรียกว่าเป็นนะครับ Bearish Gravestone Doji นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ Bearish Gravestone Doji ตรงนี้นะครับ มาเกิดบริเวณนะครับในแนวต้านทันทีนะครับ ครับเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าแนวต้านตรงไหนทำไมถึงจึงเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายซ้ำอีกทีนะครับ เมื่อทำการวาง sell เสร็จนะครับวางไปถึงสามไม้นะครับ จริง ๆ แล้วโดนลากติดลบไปประมาณที่นะครับ อ่าเจ็ดสิบกว่าดอลลาร์แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ยอมปิดเพราะว่านะครับเราทำไปตามระบบนะครับ แล้วก็ มี stop loss กันเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าขาดทุนก็เงินทุนไม่หมดแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ติดลบอยู่นะครับ ก็ผมก็ไม่ดูหน้าจออีกเลยนะ ปิดหน้าจอแล้วก็ไปหลับนะครับ เพราะว่าตั้ง ที พี ไปแล้วนะครับ หากมันชนก็จะไปชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ พอตื่นมาอีกทีก็ อ่าเขียวเลยนะครับ บวกไปทั้งสามไม้นะครับ ตามเข้าตามหลักการเลยนะครับ ก็ไม่ได้รอให้ชน ที พี นะครับ มันยังไม่ชนก็ปิดไปเลยนะครับ วันนั้นนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ รูปแบบของตัว T นะครับ ตัว T ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ถ้า ตัว T นะครับ รูปแบบของแท่งเทียนที่คล้ายๆตัว T มาเกิดนะครับใน แนวโน้มขาลงนะครับ ตัว T ตรงนี้นะครับ มาเกิดในแนวโน้มขาลงนะครับ ตัว T ตรงนี้จะเรียกว่านะครับเป็นนะครับ Bullish Dragonfly Doji นะครับ หรือว่ามังกรไฟบินนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มังกรไฟบินตรงนี้หรือว่า Bullish Dragonfly Doji นะครับ มาเกิดบริเวณจุด low เดิมนะครับ จุด low เดิมเสร็จนะครับ เราจะเริ่มทำการวาง buy นะครับ ตามตำราท่านปรมาจารย์ท่านกล่าวว่าวาง buy นะครับ วาง buy อาจจะวางไประดับประมาณราคาที่นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้าสี่สี่หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็แน่นอนครับโดนเหวี่ยงติดลบมานิดหน่อยครับอย่าลืม stop loss นะครับ ประมาณระดับราคาที่นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ วางเสร็จนะครับก็ ไม่ชน stop loss นะครับ มังกรบินก็บินจริงนะครับ ไปประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับกำไรเต็มๆนะครับ อันนี้นี่ที่ผมพูดถึงนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับของการเทรด Forex Star แบบ Price Action ที่อาศัยรูปแบบของแท่งเทียนในการเข้าออเดอร์นะครับ ครับเราจะมาดูกันต่อนะครับ สาเหตุที่ผมพูดว่า รูปแบบของ bearish gravestone doji นะครับที่มาเกิดบริเวณแนวต้านนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นแนวต้านเพราะว่าเส้นแนวนอนนะครับ หรือว่าเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับลากผ่านจุด low ถึงนะครับหนึ่งจุด สองจุด สามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด high หนึ่งจุด สองจุดนะครับ รวมเป็นทั้งหมด ห้า จุดนะครับ เส้นแนวนอนตรงนี้จึงเรียกว่าเป็นเส้นนะครับแนวรับแนวต้านที่ว่ามีนัยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าลากผ่านจุด high จุด low รวมกันทั้งหมด ห้า จุดนะครับ แล้วก็นะครับแท่งเทียนของวันศุกร์นะครับ bearish gravestone doji มาเกิดบริเวณแนวต้านทันทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็นะครับจัดเลยนะจัด sell นะครับ ก็บวกจริงเข้าตามหลักการนะครับ ครับสำหรับ การมองนะครับ การมองถึงความน่าจะเป็นในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับสำหรับคู่เงิน ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ ถ้าหากสาย follow trend นะครับ ก็ควรทำการ follow sell ไปก่อนนะครับ โดยวาง sell ในระดับประมาณราคาที่นะครับ หนึ่งจุดสองแปดแปดหกห้า นะครับ โดยอย่าลืมวาง stop loss ไว้บริเวณประมาณแนวต้านที่ผมได้ทำการวางเอาไว้นะครับ วาง stop loss นะครับ เพราะว่า stop loss จะช่วยนะครับ ปกป้องเงินทุนของเราไม่ให้เราล้างพอร์ตนั่นเองนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ส่วน ชาวสวนนะครับ หรือว่าพวกชอบ swing trade นะครับ ก็ถ้าหากท่านจะทำการวาง buy นะครับ ก็อย่าลืม stop loss ในระดับประมาณราคาที่ หนึ่งจุดสองแปดสองแปดสาม นะครับ แต่จริงๆนะครับยังไม่แนะนำให้สวนเทรนนะครับ แต่โดยความเป็นจริงนะครับ ชาวสวนหรือพวก swing trade นี้นะครับ เขาก็ทำกำไรกันได้นะครับผมอันนี้ผมไม่ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ พวกชอบ swing trade นี่ก็มีอยู่จริงแล้วก็ทำกำไรได้จริงนะครับ แต่ สวิงนะครับต้องสวิงให้ถูกจุดนะครับ ถ้า เปิดสวนเทรนแล้วไม่ถูกจุดนะครับ ก็จะโดนลากติดลบไปเยอะเลยนะฮะอันนี้ถามว่าถ้าสวิง ถูกที่ถูกเวลาก็ กำไรนะฮะแต่ถ้าไปสวนเทรนไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาก็จะโดนลากติดลบนั่นเองนะฮะอันนี้ แล้วแต่ท่านพิจารณานะครับ แต่ตามหลักการที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะ follow trend ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ราคาไม่สามารถไปยืนอยู่เหนือกว่าแนวต้านได้นะครับ แต่ถ้าหากราคาเมื่อไหร่นะครับ ราคากลับมายืนอยู่เหนือกว่าแนวต้านได้สำเร็จนะครับ ก็คือปิดได้สูงกว่าแนวต้านนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะ follow buy นะครับ follow buy เลยนะครับ ครับเราจะมาดูใน case study กรณีศึกษากันอีกอย่างนะครับ ก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งของการเทรดสไตล์แบบ Price action นะครับ ก็คือรูปแบบของ แท่งเทียนนะครับที่เป็นปัญหาไว้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละโบกนะครับ ผมใช้อยู่สามโบกนะครับ เหมือนกันอยู่สองโบกไม่เหมือนกันอยู่หนึ่งโบกนะครับ อันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากนะครับ แต่วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าคู่เงินของ ยู เอส ดี ซี เอ ดี เช่นเดียวกันครับ รูปแบบตรงนี้ไม่ได้เป็นนะครับ bearish นะครับอ่ากา gravestone doji นะครับ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคล้ายๆหัวค้อนนะครับ แต่มันก็ไม่ไม่ไม่ตรงเป๊ะนะครับ สำหรับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่าทำไมมันไม่ตรงเป๊ะแล้วไม่ตรงตามหลักวิชาการเป๊ะแล้วทำไมผมถึงทำการวาง sell นะครับเนื่องจากว่านะครับ ผมพิจารณาดูจากระดับของราคานะครับ เคยขึ้นไปยืนอยู่เหนือกว่าแนวต้านได้แล้วนะครับ แต่ไม่ไม่สามารถปิด เหนือกว่าแนวต้านนะครับ มีการย่อลงมาหานะครับ แนวต้าน ลงมาหาแนวต้านเดิม หรือว่าแนวรับใหม่นะครับ ลักษณะเช่นนี้บ่งบอกถึงความไม่แข็งแรงนะครับของราคาแล้วนะครับ คือการไม่นะครับไม่ผ่านแนวต้านนะครับ ลักษณะเช่นนี้ผมก็ตึง follow sell นะครับ follow sell แล้วก็ตั้ง stop loss เพื่อปกป้องเงินทุนของเราไว้นะครับ บริเวณนะครับ แนวต้านนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นว่ามันบวกจริงนะครับ วางไปทั้งหมดสองออเดอร์นะครับ ที่จริงมันวิ่งไปถึงพันกว่าเหรียญแล้วนะครับ วางไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สามร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สามร้อย เหรียญก็ดีกว่านะครับ ขาดทุนนั่นเองนะครับ อันนี้คือนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการนะครับแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องการเทรดสไตล์แบบ Price action นะครับ ครับที่จริงนะครับความรู้ในการเทรดแบบสไตล์แบบ Price action นี่มันมีเยอะนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาพอนะครับ จึงจะมานำเสนอในแล้วก็ มานำเสนอแล้วก็อัปเดตนะครับในวันถัดไปนะครับ ครับสำหรับ case study ถัดไปนะครับ ในความผิดพลาดของการเทรดแบบสไตล์แบบ Price action นั้นมีไหมครับ ก็มีครับจะเห็นได้ว่า ในนะครับ คู่ของ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับแท่งเทียนของวันพฤหัสคือแท่งเทียนสีแดงนะครับ มันไม่ผ่านจุดแนวต้านแล้วนะครับ หรือจุด high เดิมนะครับ แล้วก็เกินกินแท่งเทียนแท่งเทียนสีเหลืองนะครับ หรือว่ามีพื้นที่ครอบคลุมนะครับ เหนือกว่าแท่งเทียนสีเหลืองแล้วนะครับ ลักษณะเช่นนี้ผมก็ sell เช่นเดียวกันนะครับ แต่ sell เสร็จไปกำไรประมาณที่ สองร้อยสามสิบหก pip นะครับ คือ sell ไปที่นะครับราคานะครับอ่า หนึ่งสองแปดศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ปิดทำกำไรไปที่ หนึ่งสองเจ็ดแปดจุดห้าสี่ ก็ สองร้อยสามสิบหก pip นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ มีอะไรมาดลใจให้ปิดทำกำไรนะครับ พอปิดทำกำไรไปเสร็จนะครับ ก็พุ่งปี๊ดเลยนะครับ ขึ้นไปสามารถปิดยืนอยู่เหนือกว่าแนวต้านได้สำเร็จนะครับ อันนี้เป็น อ่า เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับ ตอนหลังจากนั้นตอนที่ผมวาง stop loss ไอ้วาง sell ไปประมาณที่ หนึ่งสองแปดศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็วาง stop loss ไว้บริเวณจุด high เดิมหรือจุดแนวต้านนะครับ ก็คือ หนึ่งสองเก้าสามจุดสองห้า นะครับ ดีนะครับที่ผมปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ แต่หลายๆท่านนะครับ เชื่อว่าขาดทุนแน่นอนครับ เพราะว่านะครับ เกิดความผันผวนแล้วก็ความผิดพลาดทางด้านเทคนิคนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญเลยนะครับ ว่าการเทรด Forex สไตล์แบบ Price action นะครับ ก็ย่อมมีความผิดพลาดนะครับ แต่สิ่งที่จะ ช่วยปกป้องให้ สิ่งที่จะช่วยปกป้องความผิดพลาดให้น้อยลงนะครับ ก็คือการมี stop loss แล้วก็มี money management นะครับจะเห็นได้ว่านะครับการเทรด Forex ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ นอกจากการมีมุมมอง ความเข้าใจ แล้วก็กลยุทธ์ที่ดีนะครับ เกี่ยวกับกราฟแล้วนะครับ ก็อย่าลืม money management นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ ที่จะช่วยปกป้องเงินทุนของเราและทำให้เรานะครับ อยู่ในตลาด Forex ได้นานๆนะครับ จากนะครับกรณีศึกษาหลาย ๆ กรณีนะครับ ผมจะยกมาทั้ง ความถูกต้องที่เกิดขึ้นแล้วก็ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการชี้ย้ำให้เห็นถึงนะครับ ว่าการเทรด Forex สไตล์แบบ Price action อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ที่ผมประสบการณ์ผมนะครับ จะ win มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ loss ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ขอติดตามในชุดต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ